สีคู่สีต่อมา Classic Blue กับสีขาว เห็นไหมครับภาพเกิดความรู้สึกผ่อนคลายเข้ามาทันทีเลยเพราะสีขาวเนี่ยให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย สีน้ำเงินนะครับ Classic Blue ก็ให้เกิดความรู้สึกสุขุมนะครับดูสงบเมื่อกี้อย่างที่บอกไปพอรวมกันแล้วมันเลยไปเป็นแนวทางที่ดีเลยนะครับเกิดความ เป็นธรรมชาตินะครับเพราะสีขาวสีฟ้าสีน้ำเงินมันเหมือนกับท้องฟ้าซึ่งประกอบไปด้วยเมฆฟ้านะครับมันลอยล่องมันดูพักผ่อนมันดูสบายไปหมดเลยนะครับอันนี้คือบรรยากาศคือความรู้สึกของผู้เข้าใช้งานนะครับตัวนี้แหละมันจะทำให้เกิดความผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดนะครับทำห้องนอนก็นอนแบบสบายมองท้องฟ้านะครับหรือทำห้องทำงานก็เกิดความผ่อนคลายไม่เครียดไม่ตึงเครียดนะครับ ไม่เมื่อยล้าไม่เหนื่อยล้านะครับอันนี้คือบรรยากาศ คู่สีหนึ่งอันนี้จะดูแรงหน่อยนะครับ Classic Blue กับสีส้มนะครับดูแรงถ้าใช้2สีน้ำหนัก 50-50 หรือ 70-30 ก็ตามเนี่ยไม่ไหวเพราะว่ามันดูสนุกสนานเกินไปนะครับมันไม่เกิดการพักผ่อนสีนะครับอย่างที่บอกเอาสีขาวเข้ามาใช้ให้เกิดการพักผ่อน เติมสี Classic Blue ให้เกิดจุดเด่นนะครับแล้วสร้างความแตกต่างด้วย สีส้มนะครับทำให้เกิดความสนุกสนานห้องนี้จะมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะครับเขาบอกว่านะครับสีตัว Classic Blue เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดความรู้สึกเย็นสบายอยู่แล้วนะครับแต่พอสีส้มขึ้นมาเนี่ยให้เกิดความรู้สึกสดใสนะครับเหมือนเด็กพลังของเด็กนะครับห้องนี้มันจะเหมาะกับเด็กนะครับหรือเหมาะกับคนที่เป็นวัยรุ่นที่มีไฟมีพลังนะครับใครทำห้องนอนที่มีการแต่งสีส้มขึ้นมาเนี่ยห้องนี้จะเกิดความรู้สึก ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแต่อย่าใช้เยอะนะครับใช้เยอะอาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะครับ คู่สีต่อมา Classic Blue กับสีเทานะครับมันจะดู soft ลงมาอีกนะครับมันจะมีอารมณ์คล้ายๆกับสี Classic Blue กับสีขาวนะครับแต่อันนี้จะมีมิติขึ้นมาก็คือใช้เป็นสีเทานะครับเขาบอกว่าสีเทาเนี่ยจะให้เกิดความรู้สึกทันสมัยนะครับให้เกิดความรู้สึกถ่อมตัวอ่อนน้อมถ่อมตัวนะครับสุขุมนุ่มลึกนะครับหากนำมาปรับใช้คู่สีนี้นะครับก็จะเกิดความรู้สึกสงบนะครับห้องนอนเนี่ยจะเกิดการผ่อนคลายนะครับแล้วก็ อารมณ์เนี่ยนะครับจากคนอารมณ์ร้อนๆมาก็จะเกิดการผ่อนคลายได้นะครับ นอกจากสีที่อยู่ในเทรนด์แล้วนะครับ Classic Blue คือเทรนด์สีในปี 2020 นะครับแต่ เราบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ใช้สี classic blue ตัวนั้น เพราะว่าเราอาจจะไม่โดนใจอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ถูกฮวงจุ้ยเรา สีอื่นยังใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับสีที่มักจะนิยมนะครับหรือได้ยินนะครับก็คือสีกลุ่ม earth tone นะครับสีกลุ่มนี้คือสีกลุ่มสีจากธรรมชาตินะครับสีจะดูไม่แรงนะครับจะดูไม่หนักแต่จะเป็นสีที่ดึงเอาจากธรรมชาติขึ้นมาอย่างเช่นสีเขียวสีน้ำตาลนะครับสีเทานะครับสีดำนะครับแต่เป็นสีที่เราคุมให้เกิดเป็นอารมณ์ของธรรมชาติซึ่งพอบอกว่าธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกพักผ่อนเกิดความผ่อนคลายได้นะครับสีน้ำตาลสีเขียวเมื่อกี้อย่างที่บอกไปเรียบง่ายนะครับอบอุ่นดูเป็นธรรมชาตินะครับเลือกใช้สีอดทนในห้องนอนจะทำให้ผู้นอนเนี่ยเกิดความรู้สึกผ่อนคลายนะครับมีการพักผ่อนที่ยาวนานขึ้นนะครับ สีต่อมาคือสีในกลุ่มน้ำตาลนะครับคือการเอาสีของไม้เข้ามาเป็นหลักนะครับสีตัวนี้มันจะเกิดความรู้สึกนะครับผ่อนคลายอารมณ์นะครับสบายตามันเหมือนกับเรามองดินนะครับมองหินที่เกิดความรู้สึกเป็นธรรมชาตินะครับมีความเย็นอยู่ในตัวนะครับ การเลือกใช้สีน้ำตาลเนี่ยนะครับก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับใช้สีน้ำตาลมากจนเกินไปมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดดูห้องมันแน่นนะครับใช้ให้น้อยๆจะดูห้องโล่งโปร่งสบายนะครับ สีขาวก็จะเป็นสีที่นิยมใช้แล้วก็จะจัดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับใช้สีอะไรใช้เฟอร์นิเจอร์อะไรมาก็เข้ากับห้องสีขาวเราได้หมดส่วนใหญ่ก็มักจะนิยมทาสีขาวนะครับห้องแต่ข้อเสียของสีขาวก็คือทำความสะอาดนะครับยากแล้วก็สกปรกง่ายอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราอาจจะต้องคำนึงถึงแต่การใช้สีขาวเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศ ของห้องเนี่ยดูโล่งโปร่งสบายนะครับข้อจำกัดเมื่อกี้อย่างที่บอกไปในเรื่องของการดูแลรักษานะครับอาจจะดูแลรักษายากหน่อยนะครับคราวนี้นะครับ จาก สีนะครับที่อยู่ในเทรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมก็คือ 2020 แล้ว Classic Blue แล้วก็พูดถึงในเรื่องของกลุ่มสีนะครับที่ถูกนำมาใช้ในการตกแต่งห้องมีกลุ่มสีไหนบ้างเมื่อกี้นำเสนอไปแล้วนะครับคราวนี้ลองมาดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะ เรียนรู้กับความเปลี่ยนแปลงนะครับของ งานสถาปัตยกรรม มีตัวอย่างงานสถาปัตยกรรม รูปแบบหนึ่งนะครับที่จะลองยกมานำเสนอนะครับอันนี้เป็นบ้านเรือนไทยนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตยกตัวอย่างจากเว็บไซต์นี้มานะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้ผมมองว่า เล่าเรื่องได้สวยงาม ฝากไว้ถ้าเกิดว่าผู้เรียนนะครับสนใจอยากจะดูในรายละเอียดนะครับให้ลึกซึ้งมากไปกว่านี้ก็ลองเข้าเว็บไซต์นี้ดูนะครับแล้วก็จะได้รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกในการบรรยายของสถาปนิกหรือนักออกแบบนะครับเขาได้ถอด แนวคิดนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการออกแบบสร้างสรรค์เป็นสถาปัตยกรรมได้อย่างสวยงามนะครับอันนี้บ้านเรือนไทยนะครับอยู่ที่อยุธยาเป็นบ้านเรือนไทยที่อายุกว่า 50 ปีแล้วนะครับซึ่งดูโครงสร้างดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับไม่สามารถพัฒนาได้ต่อแล้วเพราะว่า เต็มไปหมดแล้วใช้งานถูกใช้งานเต็มแล้วก็ด้วย ความเป็นไทยนะครับพอเจ้าของนะครับ เข้ามา คนนี้นะครับก็คือคุณมิ้งนะครับคุณมิ้งเนี่ยได้ เข้ามาเป็นเจ้าของบ้านเรือนไทยหลังนี้นะครับแล้วก็มองว่าต้องการที่จะใช้งานบ้านเรือนไทยหลังนี้ให้เป็นโรงแรมแต่จะพัฒนาอย่างไรให้เกิดความแตกต่างมีเอกลักษณ์และโดดเด่นนะครับอันนี้คือโจทย์สำคัญกลุ่มนี้คือกลุ่มนักออกแบบนะครับนักออกแบบสถาปนิกที่เข้ามาสร้างสรรค์ผลงานนะครับเป็นผลงานที่ขึ้นชื่อแล้วก็ โดดเด่นมาก ผู้เรียนหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านตามาแล้วนะครับลองดูซิว่าแล้วเขามีการเล่าเรื่องแบบไหนนะครับทำอย่างไรกว่าจะได้มาซึ่ง บ้านเรือนไทยหลังนั้นนะครับมาเป็นโรงแรมแห่งนี้นะครับ เป็นอย่างไรนี่นะครับ ผู้ออกแบบได้วิเคราะห์นะครับนักออกแบบสถาปนิกเนี่ย ได้วิเคราะห์แล้วเห็นองค์ประกอบสำคัญนะครับของบ้านเรือนไทยนะครับมาแล้วก็ถูกเรียบเรียงมาเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่3อย่างนะครับบ้านเรือนไทยหลังนี้ก็คือหลังคาจั่วเป็น เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยบ้านเรือนไทยเอกลักษณ์สำคัญที่โดดเด่นก็คือหลังคาจั่วทิ้งไม่ได้เลยต้องเก็บความเป็นไทยตัวนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านบ้านเรือนไทยมีการจัดวาง เป็นชั้นนะครับแล้วก็เป็นสเต็ปที่แบ่งแยกพื้นที่การใช้สอยบ้านเรือนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นการกั้นห้องนะครับเป็นพื้นที่โล่งๆ แต่จะถูกแบ่งการใช้งานโดยการแบ่งระดับของชั้นนะครับก็คือเป็นสเต็ปนั่นเองนะครับในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือตัวฝาปะกลนะครับก็คือฝาบ้านผนังบ้านที่เป็นไม้ที่ถูกเรียงกันนะครับแต่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย3องค์ประกอบหลักสำคัญที่นักออกแบบนะครับกลุ่มนี้ได้นำมาเล่าเรียงและถ่ายทอดและก็มาออกแบบใหม่ให้เกิดเป็นลายเส้นที่มีความเรียบง่ายนะครับมีความดูมีความทันสมัยนะครับแล้วก็เข้ากับยุคสมัยด้วยนะครับ เขามีการตัดทอนจากภาพที่นำเสนอเห็นไหมครับ บ้านเรือนไทยมีการตัดทอนให้เกิดความเรียบง่ายนะครับ นี่นะครับอันนี้คือ ผลสำเร็จของงานบ้านเรือนไทยที่ว่านะครับหลังที่ใช้งานมากว่า 50 ปีณ ปัจจุบันเป็น สถาปัตยกรรมที่ ร่วมสมัยนะครับมีความสวยงามมีเอกลักษณ์แต่ยังคงความเป็นไทยอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำให้บ้านเรือนไทยหรือ ความเป็นไทยเนี่ยสูญเสียไปนะครับ เป็นการสร้างโครงสร้างและองค์ประกอบครอบนะครับบ้านเรือนไทยหลังนั้นแล้วก็ทำสีใหม่นะครับจัดบรรยากาศตกแต่งแลนด์สเคปใหม่นะครับให้ได้บรรยากาศ ผู้เรียนก็ถามว่าอ้าวแล้วสิ่งเหล่านี้แหละจะนำไปใช้ได้เหรอเราเลือกแนวคิดไปใช้หรือเราเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วนำไปต่อยอดได้นะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปสร้างบ้านหลังใหม่ไปสร้างที่พักหลังใหม่ ที่พักหลังเดิมก็ยังคงมีอยู่แล้วก็เป็นการตกแต่งนะครับเป็นการประดับเป็นการออกแบบที่ ทำให้เกิดความเข้ากับยุคสมัยเข้ากับปัจจุบันของเราได้นะครับ เห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยมีการดีไซน์นะครับมีการตกแต่งแต่ยังคงกลิ่นอายความเป็นไทยอยู่นะครับบรรยากาศต่างๆเหล่านี้นะครับ มันมีคุณค่า มันมีสไตล์มันมีราคานะครับ มันก็จะส่งเสริมทำให้ราคาที่พักดูมีราคาขึ้นมาด้วยนะครับ จำนวนที่พักจำนวนห้องพักอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ เข้ามาแล้วเข้ามาพักแล้วเกิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วกลับไปบอกต่อนะครับมันก็เป็นการบอกต่อ นะครับทำให้เกิดเป็นการหมุนเวียนบรรยากาศสวยทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับมีการตกแต่งด้วยไฟนะครับแต่เราก็ต้องเลือกสีไฟให้ดูมีการสร้างบรรยากาศ ให้สวยงามเพราะว่าโครงสร้างต่างๆสถาปัตยกรรมที่นำมาถูกครอบเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ครับจากเทรนสีนะครับที่ได้นำเสนอมาแล้วนะครับเมื่อกี้ตอนนี้ มีตัวอย่างอีกเทรนสีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ เป็น อย่างที่บอกไว้ว่าเทรนสีเนี่ยบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะนำเสนอเทรนหรือแนวโน้มสีที่จะได้รับความนิยมนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปในเรื่องของ สี blue นะครับตอนนี้จะมีอีกสีหนึ่งนะครับของอีกบริษัทหนึ่งที่นำเสนอว่าปี 2020 นะครับจะเป็นเทรนสีที่มาแรงนะครับเป็นเทรนสีที่เกี่ยวข้องกับที่พักนะครับ ลองดูซิว่าเทรนสีตัวนี้จะเอาไปใช้ได้ไหมนะครับ เทรนสีตัวนี้จะเป็นเทรนสีสีเขียวนะครับเขาบอกว่านะครับ การนำเอาธรรมชาติ มาใช้ในการตกแต่งเอาสีของธรรมชาติมาใช้ในการตกแต่งนะครับ โดยที่จะให้เหมือนกับอยู่ใน โอบกอดอ้อมกอดของธรรมชาตินะครับพอเราเข้าไปในบรรยากาศของห้องนะครับเหมือนกับเราไปอยู่ในแวดล้อมของธรรมชาติสีเขียวจะเป็นตัวนำนะครับ Classic Blue ก็เป็นสีธรรมชาติเป็นสีน้ำเงินนะครับที่เรา ได้เรียนรู้ผ่านกันไปนะครับก็เป็นเทรนสีที่ บริษัทนั้นนำเสนอบริษัทนี้นำเสนอเทรนสีที่เป็นสีเขียวนะครับเป็นสีธรรมชาติที่เกิดจาก ธรรมชาติของต้นไม้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับต้นไม้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลายนะครับความสวยงามของสีเขียวเนี่ยก่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายได้ง่ายนะครับแล้วก็ยังสบายตาอีกด้วยนะครับแต่สีเนี่ยเราก็ต้องคุมสีให้ดีนะครับในเรื่องของสีเขียวสีเข้มมากเกินไปมันอาจจะทำให้หนักเหมือนกับ Classic Blue ที่ถ้าเกิดว่า Classic Blue ทั้งหมดมันก็หนักจนเกินไป สีเขียวทั้งหมดมันก็จะหนักจนเกินไปเราก็ต้องมีการ balance สีนะครับใช้ให้เกิดความเหมาะสมนะครับ จากภาพตัวอย่างที่นำเสนอเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าใช้สีเขียวค่อนข้างหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวที่ ตกแต่งวอลเปเปอร์นะครับหรือผนังนะครับสีเขียวของเฟอร์นิเจอร์นะครับโซฟาแต่มีการ ใส่เฟอร์นิเจอร์สีอื่นเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเป็นการเบรกสีเขียวไม่ให้มันมืดไม่ให้มันแน่นจนเกินไปบางคนอาจจะรับไม่ได้ว่าโอ้โหดูแล้วดูมันมีความแน่นนะครับแน่นแล้วหนักดูอึดอัดนะครับอย่างที่บอกเราสามารถที่จะ balance น้ำหนักของสีแล้วก็ใช้เฟอร์นิเจอร์นะครับเข้าไปช่วยทำให้สีที่หนักเนี่ยดูอ่อนลงมาได้นะครับจากภาพตัวอย่างที่นำเสนอเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเขานำเอาธรรมชาติเข้ามาช่วยในการตกแต่งด้วยนะครับต้นไม้ดึงเอาต้นไม้เข้ามาช่วยในการตกแต่งสร้างบรรยากาศเอาธรรมชาติข้างนอกนะครับเข้ามาช่วยให้บรรยากาศข้างในห้องเกิดความรู้สึกเป็นธรรมชาติขึ้นสีเขียวไม่ใช่เกิดจากการทำสี หรือการเลือกสีวอลเปเปอร์หรือการเลือกสีผ้าม่านอย่างเดียวใช้สีของธรรมชาติใช้ต้นไม้เข้ามาก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ เทรนด์สีเขียวเนี่ยมันก็เป็นกระแสที่ตอนนี้ดารายาย่านะครับยาย่าตอนนี้กำลังถ่ายรูปคู่กับต้นไม้แล้วต้นไม้ก็ มีราคาค่อนข้างสูงเพราะว่ายาย่าโพสต์รูปกับต้นไม้ทุกวันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำให้เกิดเป็นกระแสนะครับกระแสตอนนี้กระแสต้นไม้การนำเอาต้นไม้มาปลูกไว้ในบ้านปลูกไว้ในห้องนะครับ การเลือกต้นไม้ก็เป็นส่วนสำคัญถ้าเรามองว่าห้องเราไม่ได้รับแสงแล้วเราไม่มีเวลาดูแลใช้ต้นไม้ปลอมก็ได้นะครับในการตกแต่งในการจัดองค์ประกอบ แต่งมากก็รกแต่งน้อยก็อาจจะดูไม่เด็ด เลือกขนาดต้นไม้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ใช้สอยนะครับดูต้นไม้ให้เหมาะกับการใช้งานนะครับต้นไม้บางต้นถ้าเกิดเป็นต้นจริงต้องได้รับแสงแดดจะต้องมีการขยับออกขยับเข้าอยู่ตลอดเวลาเราดูแลไหวไหมถ้าเราดูแลไม่ไหวเลือกใช้ต้นไม้ปลอมมันก็จะช่วยให้ การทำงานหรือการใช้งานได้สะดวกขึ้นอายุการใช้งานของต้นไม้ก็จะได้นานขึ้นนะครับแต่ก็ดูต้นทุนด้วยว่าต้นทุนตรงไหนถึงจะเหมาะสมทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เรานะครับอยู่ที่ผู้ตกแต่งที่จะเลือกใช้นะครับสีเขียวเป็นสีที่อาจจะคุมค่อนข้างยากใช้สีอื่นมาช่วยนะครับพื้นสีขาวผนังสีขาวนะครับ อยู่ที่การ balance สีนะครับ สรุปแล้วนะครับเทรนด์สีที่นำเสนอ2เทรนด์นะครับที่จะได้รับความนิยมในปี 2020 คือสี Classic Blue นะครับสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ2สีนี้ดูซิว่าเราสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมนะครับแต่ถ้าใช้ไม่ได้นะครับสีอื่นที่ผมนำเสนอเพิ่มเติมนะครับ earth tone นะครับสีขาวสีเทาได้หลายสีได้หลายอารมณ์นะครับหรือแม้กระทั่งสไตล์นะครับที่เราจะเอาสไตล์ต่างๆมาใช้นะครับในการตกแต่งห้อง อย่างที่บอกไป ไม่จำเป็นต้องอาศัยนักออกแบบตกแต่งห้องนักออกแบบตกแต่งภายในนะครับเราเป็นผู้ออกแบบก็ได้แต่อยู่บนพื้นฐานความรู้ความสามารถของเรานะครับแต่ถ้ามันเกินความรู้ความสามารถของเราเราอาจจะต้องอาศัย คนเหล่านั้นเพราะคนเหล่านั้นจบโดยตรงมีประสบการณ์มีความรู้นะครับจะมีองค์ประกอบต่างๆที่นำเสนอให้เกิดเป็นแง่คิดความคิดความรู้ใหม่ๆนะครับเราก็จะได้ห้องพักได้ที่พักที่มีความสวยงามนะครับ การตกแต่งถ้าเกิดเรามีเงื่อนไขว่าโครงสร้างสถาปัตยกรรมมันมีอยู่แล้วเราจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนสิ่งที่สามารถทำได้ก็คือในเรื่องของ สีห้องวอลเปเปอร์นะครับผ้าม่าน ผ้าปูโต๊ะผ้าปูเตียง นะครับและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆสีของเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะวางแผนการวางแผนคือการดีไซน์นะครับแล้วเราเลือกซื้อใน งบประมาณที่เราตั้งเอาไว้นะครับเราก็จะได้ห้องพักหรือโรงแรมของเราที่มีความสวยงามมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแต่อย่าลืมว่านะครับความโดดเด่นหรือจุดเด่นของที่พักของเราคืออะไรเราต้องหาจุดเด่นให้เจอนะครับดึงจุดเด่นออกมาดึงเอาองค์ประกอบโดยรวมนะครับที่เป็น วิถีชีวิตนะครับเป็นวัฒนธรรมมาผสมผสานร่วมกับเทรนด์นะครับร่วมกับ ตัวสไตล์ที่เราจะนำมาใช้นะครับสามส่วนนี้พอมารวมกันแล้วนะครับมันจะทำให้เกิดความเป็นเราที่มีความแตกต่างแต่ถ้าหากว่าเราไป reference จากที่อื่นมาแล้วเราพยายามที่จะทำเลียนแบบทำให้เหมือนทำอย่างไรก็ไม่เหมือนครับ นะครับเราจะต้องสร้างของเราให้เป็นเราให้ได้ แล้วเอาหลักทฤษฎีหลักการเอามาใช้นะครับ ค่อยๆพัฒนาไปนะครับ ใครที่จะพัฒนาโดยการสร้างใหม่ทั้งหมด อันนี้ก็จะง่ายหน่อย แต่ใครที่จะปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ เปลี่ยนแปลง อันนี้ก็จะต้องค่อยๆดู ค่อยๆวางแผนกันไป บางอย่างมีผลต่อโครงสร้างนะครับ บางอย่างมีผลต่อในเรื่องของงบประมาณ งบประมาณบางอย่างจะบานปลายนะครับ วางแผนแล้วเราจะทำให้การตกแต่งห้องของเรามีความสุขนะครับ ผู้เรียนนะครับก็สามารถตกแต่งห้องได้ แล้วตกแต่งห้องอย่างมีความสุขได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ความรู้องค์ประกอบในเรื่องของศิลปะจะมาช่วยในเรื่องของการตกแต่งนะครับ สุนทรียภาพทางศิลปะนะครับ ไม่ใช่แค่ พูดถึงในเรื่องของการตกแต่งห้องอย่างเดียวนะครับ สามารถที่จะใช้กับศิลปะอื่นๆได้นะครับ ในเรื่องของการตกแต่งห้องแล้ว อาจจะเป็นในเรื่องของการพับผ้านะครับ การปูผ้า หรือการตกแต่งอาหาร ตกแต่งจานอาหาร คือเราสามารถที่จะจัดองค์ประกอบด้วยการใช้สุนทรียภาพทางศิลปะนะครับทำให้บรรยากาศหรือทำให้องค์ประกอบของที่พักโรงแรมเรามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ตรงนี้แหละมันจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างจุดเด่น สร้างความแตกต่างนะครับ ในข้างหน้านะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของศิลปะการพับผ้าที่เราสามารถที่จะเอาความรู้ของศิลปะไปสรรสร้างให้เกิดเป็นผลงานเป็นผ้านะครับ ที่สามารถใช้ในการตกแต่งและใช้งานได้ด้วยนะครับ